สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา D.A.D.channel มีละครดีๆ จากค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นมาฝากค่ะ ค่ายดีด้านะคะ ได้นำละครแนวโรแมนติกดราม่ามาให้พวกเราได้ชมกันค่ะ ในเรื่องขวัญหล้าค่ะ วันนี้ทางช่องเราจะมาแนะนำตัวละครในเรื่องขวัญหล้าค่ะ มาดูกันค่ะว่าใครรับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้บ้างนะคะ แนะนำตัวละครขวัญหล้าค่ะ สิ่งล้ำค่านำมาซึ่งอันตรายและการไล่ล่านะคะ หากแต่ผู้ที่ได้ครอบครองกำไลขวัญหล้าและคทาทอง จะได้พบคู่ครองและขึ้นครองบัลลังก์ค่ะ ภูมิเกียรติภูมิรับบทเป็นศูนย์ หนุ่มสูงศักดิ์ฉายาภูเขาน้ำแข็งค่ะ ชิงชิงคริษฐารับบทเป็นปานแก้ว หญิงสาวผู้อาภัพฉลาดสู้ชีวิตค่ะ ชินธนธรรับบทเป็นมโน เพื่อนรักศูนย์คารมดีขี้เล่นค่ะ กิฟสุพิชชารับบทเป็นทิพย์สาวคิดบวกญาติของฟองฟ้าค่ะ มิลลี่อภิสรารับบทเป็นปิยนาถกุลสตรีเพียบพร้อมมีใจให้ศูนย์ค่ะ สิตาชุติกาวรการรับบทเป็นฟองฟ้า ตั้งตนเป็นคู่มั่นศูนย์กำจัดทุกคนที่ขวางทางรักค่ะ มิลดาเจริญทวีรัตน์รับบทเป็นน้อย แม่ของปิยนาถน่าชื่นอกตรมค่ะปฐมาพรรัตนภักดีรับบทเป็นพวง ป้าของปานแก้ว เจ้าคิดเจ้าแค้นค่ะ พงประยูรราชอาภัย รับบทเป็นเจ้าแสนฟ้า พ่อของศูนย์ผู้กุมความลับที่ยิ่งใหญ่ค่ะทัปนัทสัตยานุรักษ์ รับบทเป็นเจ้าแสนเมือง กบฏแผ่นดินหวังยึดครองอาณาจักรผาหลวงค่ะ ภัสธรทรงถาวรทวี รับบทเป็นทรงวิทย์ ลูกชายแม่เล้า มัวเมากิเลสตัณหาค่ะ ปิยดาเพ็ญจินดา รับบทเป็นทองเย็น เจ้าแม่ค้ามนุษย์ เห็นแก่เงินและความสุขสบายค่ะ ลักษิกาสมบูรณ์ รับบทเป็นบัวเรียว เด็กในสังกัดคุณนายทองเย็น หวังรวยทางลัดค่ะ จารุสิริภูวนัย รับบทเป็นเปรม ลูกน้องคุณนายทองเย็น คอยช่วยเหลือปานแก้วค่ะ เรามาฟังเรื่องย่อของละครขวัญหล้ากันค่ะ ปานแก้วค่ะ เด็กสาวผู้อาภัพที่ถูกป้าขายเพื่อใช้หนี้ค่ะ ได้พบกับชายผู้สูงอายุผู้น่าสงสารนะคะ ที่มอบภารกิจสำคัญให้กับเธอค่ะ นั่นก็คือการตามหาเจ้าของกำไลขวัญหล้าตัวจริงค่ะ ปานแก้วค่ะได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์ หนุ่มแปลกหน้าที่มีความลับ เรื่องชาติกำเนิดค่ะ จากความใกล้ชิดนะคะ ก็เกิดเป็นความรักค่ะ ที่จะพาพวกเขาก้าวผ่านอุปสรรค จนพบกับรักแท้ค่ะ ติดตามชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19.00 น.นะคะ เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 4 มิถุนายน 2567 ทางช่อง 7 HD กดหมายเลข 35 ค่ะ ค่ะก็เช่นเคยนะคะ ฝากช่อง D.A.D.channel ของพวกเราด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรา D.A.D.channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ